เอาไปดูเรื่องน่าเวทนาน่าสงสารของเด็กคู่แฝดนะครับสองคนที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะครับร้องมากับสื่อมวลชนบอกว่าเนี่ยนะครับสองพี่น้องฝาแฝดคู่นี้เนี่ยต้องไปเรียนนะจะต้อง ข้ามรั้วคุณผู้ชมเป็นรั้วแบบนี้เนี่ยเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขามาสร้างแล้วก็กั้นรั้วเอาไว้นะปิดรอบบ้านจนน้องสองคนเนี่ยไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้คุณผู้ชมดูสิฮะไปเรียนหนังสือเนี่ยจะต้องหาไม้มาพาดแบบนี้แล้วก็ต้องข้ามรั้วไปนะไม่พอสูงด้วยยังมีลวดหนามข้างบนอีกด้วย 2ชั้น
อ๋อเราจะข้ามไปได้ยังไงมีลวดหนามด้วยเนี่ย
ดูสิฮะคุณผู้ชม
ไม่มีทางออกหรือยังไงคะ
ใช่ไม่มีทางออกครับเพราะว่าโดนล้อมบ้านไว้หมดเลย เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยนะครับนางสาวอัญชิสาหรือว่าจอยนะอายุ 34 ปีเป็นชาวบ้านตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเนี่ยเข้าร้องทุกข์ผ่านสื่อมวลชนเลยบอกว่าบ้านของตัวเองเนี่ยถูกปิดเส้นทางเข้าออก จนลูกๆฝาแฝดทั้งสองคนเนี่ยนะครับชื่อว่าน้องอดิศรหรือว่าน้องเพชรแล้วก็เด็กหญิงสอนสวรรค์หรือว่าน้องพลอยอายุ 7 ปีกำลังเรียนอยู่ชั้นป.1 เนี่ยไม่สามารถเดินทางไปโรงเรียนได้เลยเนื่องจากว่าไม่มีเส้นทางผ่านขณะที่เส้นทางสวนปาล์มน้ำมันที่พอจะเดินผ่านได้นั้นเนี่ยนะฮะก็มีน้ำท่วมขัง นะฮะในร่องสวนเนี่ยสูงกว่า 50 เซนติเมตรก็ไม่สามารถไปได้ นะคุณแม่เนี่ยเขาเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าการกั้นรั้วนี้เนี่ยเกิดจากเจ้าของที่ดินข้างเคียงเนี่ยรายหนึ่งได้กล่าวหาว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยไปขโมยแผ่นยางพารานะตัวเองก็บอกว่าไม่เคยขโมยแล้วก็ไม่เคยเอาไปถ้ามีหลักฐานเนี่ยเอาตำรวจมาจับไปได้เลยแต่เจ้าของเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ยอมเชื่อนะก็นึกว่าตัวเองขโมยก็เลยตัดสินใจเขาบอกว่า สร้างกำแพงแบบนี้เลยนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ลูกทั้งสองคนก็ยังพอปีนขึ้นกำแพงไปได้ แต่ว่าพอกั้นลวดหนามอีกชั้นเนี่ยก็บอกว่าไม่สามารถไปได้เลยนะฮะตอนแรกเนี่ยมีแค่กำแพงอิฐเฉยๆเนี่ยนะคุณผู้ชมแต่พอสักพักหนึ่งก็สร้างลวดหนาม2ชั้นตามไปด้วยก็ทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถไปโรงเรียนได้แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เนี่ย ฝนตกน้ำท่วมร่องสวนปาล์มเนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยไปได้แต่ตอนนี้เนี่ยถูกน้ำท่วมเนี่ยมิดเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนายสมปองพ่วงพูนกำนันตำบลนาเมืองเพชรแล้วก็หน่วยงานก็ยื่นมือลงมาช่วยแล้วแต่ไม่มีใครช่วยได้เลยจนมาวันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันโหดร้ายเกินไปกับสิ่งที่ครอบครัวของตัวเองเนี่ยโดนกระทำซึ่งลำพังเนี่ยตัวเองแล้วก็ยายแล้วก็ป้าพอจะเอาตัวรอดได้แต่ลูกทั้งสองคนเนี่ยน่าสงสารมากถ้าไม่ได้เรียนหนังสือลูกก็ต้องหมดอนาคตไปด้วย ซ้ำร้ายนะฮะบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพระอิฐชูชีพอายุ 97 ปี ปู่ของตัวเองเนี่ยก็นอนป่วยอยู่ที่บ้านเป็นแรมเดือน จนท้ายที่สุดเนี่ยปู่เนี่ยมรณภาพไป เพราะว่าพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลไม่ได้ แล้วก็ในวันที่หามศพไปวัดเนี่ยโอ้น่าเวทนามาก ทางญาติเนี่ยก็ต้องช่วยกันเนี่ยนะฮะหามศพข้ามกำแพงอ่ะคุณผู้ชม ข้ามกำแพงสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ลูกทั้งสองคนเนี่ยน้องเพชรบอกว่านะเด็กเนี่ยก็เรียนดีด้วย เรียนได้ที่ 10 แล้วก็น้องพลอยเนี่ยก็เรียนได้ที่5นะแล้วก็เรียนอยู่ชั้นป.1 ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 39 ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยช่วยหน่อยเถอะอยากให้ลูกได้เรียน ญาติเนี่ยนะฮะแม่ย่าเนี่ยไม่เป็นไรเอาตัวรอดได้ แต่น้องๆเนี่ยนะฮะปีนกำแพงไม่ได้ ก็ไม่ได้ไปเรียน แล้วช่วงนี้น้ำท่วมคุณผู้ชมดูสิฮะ
ต้องลุยน้ำออกไป
ก็ต้องฝ่าน้ำไปอีก
ค่ะอ้าวก็น่าจะ
โอ้
ลองดูนะคะมีใครช่วยประสานพูดจากันได้นะ
ครับ โหดร้ายเกินไป
เข้าใจว่าเป็นที่ที่เหมือนที่ตาบอดไม่มีทางออกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็อยู่กันหลายชีวิตนะตรงนี้นะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ครับแล้วดู
แล้วก็ต้องปีนกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
โอ้สูงมากด้วยอ่ะ
ในพื้นที่ก็รู้นะกำนันก็รู้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ช่วยแล้วแต่ก็ช่วยไม่ได้
หรอ
ใช่
ออกสื่อลองดูนะคะว่า
ครับ
หลังจากนี้จะมีทางออกกันอย่างไรนะคะ
ช่วยได้กันหรือเปล่า ครับ